สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับรอบรู้ข่าวเงินเกษตรกรบัตรคนจนอัปเดตข้อมูลข่าวสารครับสำหรับคลิปนี้นะครับมาอัปเดตข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนครับบัตรคนจนรายเก่าสามารถใช้ได้ถึงวันไหนหลังจากที่มีการเลื่อนประกาศ ผลบัตรคนจนรายใหม่ สำหรับบัตรคนจนรายใหม่นั้นสามารถเริ่มใช้สิทธิ์ได้เมื่อไหร่ แล้วจะมีสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมอย่างไรหรือไม่มีการพิจารณาเพิ่มเงินเพิ่มสิทธิ์หรือไม่ สำหรับการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ จะสามารถดำเนินการได้ประมาณช่วงไหนแล้วจะมีการประกาศทีเดียวหรือว่ามีในส่วนของการประกาศทยอยประกาศสำหรับในส่วนของข้อมูลแต่ละอย่างนี้นะครับ คุณผู้ชมสอบถามมาเยอะมากนะครับแอดมินก็นำมาเรียบเรียงแล้วก็เล่าให้ฟังนะครับสำหรับในส่วนของแต่ละประเด็นนะครับเพื่อความเข้าใจแล้วก็ทำให้นะครับได้รับทราบถึงข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐล่าสุดตอนนี้นั่นเองสำหรับในส่วนของการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่ซึ่งเลื่อนมานะครับโดยที่เพจของรัฐบาลได้ลงข้อมูลโดยตรงเลยนะครับว่ามีการเลื่อนนะครับเลื่อนการประกาศผลรายชื่อผู้ที่ผ่านเกณฑ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่ปี 2566 เนื่องจากว่าบางหน่วยงานยังไม่สามารถตรวจสอบได้เสร็จสมบูรณ์แต่อย่างไรก็แล้วแต่เขาบอกว่าจะดำเนินการตรวจสอบให้เร็วที่สุดแล้วก็รีบประกาศให้เร็วที่สุดนะครับส่วนในเรื่องของการประกาศนะครับอาจจะทยอยประกาศหรือไม่หรือว่าประกาศได้ทั้งหมดเลยนะครับอันนี้ก็รอติดตามกันต่อเดี๋ยวอัปเดตให้ทราบนะครับหากมีข้อมูลความคืบหน้านะครับสำหรับในส่วนของการประกาศบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่นะครับซึ่งได้ข้อมูลจากรัฐก็คือเขาจะรีบดำเนินการประกาศ รายชื่อผู้ที่ผ่านบัตรสวัสดิการแห่งรัฐผ่านเกณฑ์รายใหม่เนี่ยนะครับให้เร็วที่สุดนั่นเองนะครับทีนี้นะครับสำหรับในส่วนของบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่าย้ำว่ารายเก่านะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรายเก่าอยู่ตอนนี้สามารถใช้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐได้ปกตินะครับรัฐลงข้อมูลเอาไว้เลยนะครับว่าสามารถใช้สิทธิ์ได้ปกตินะครับซึ่งเดือนกุมภาพันธ์ 2566 ก็ยังใช้สิทธิ์ได้ปกตินะครับทีนี้นะครับถามว่าจะใช้ได้ต่ออีกไหมถ้าเกิดว่าหมดเดือนกุมภาพันธ์ 66 แล้วจะใช้ได้ต่ออีกไหมอันนี้แอดมินยังไม่สามารถตอบได้นะครับมีอยู่2ข้อมูลก็คือว่าสำหรับในส่วนของการใช้สิทธิ์บัตรนั้นนะครับโดยกระทรวงการคลังได้แจ้งเอาไว้ว่าจะเริ่มเปิดการใช้สิทธิ์บัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรอบใหม่รายใหม่คือตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปเพราะฉะนั้นบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายเก่าก็จะหมดอายุลงในเดือนกุมภาพันธ์ 2566 นั่นเองนะครับอันนี้เป็นข้อมูลนะครับที่ทางกระทรวงการคลังเขาชี้แจงเอาไว้นะครับแต่ทีนี้นะครับมาดูเรื่องนี้นะครับมาลุ้นนะครับมาดูเรื่องนี้ก็คือว่ามีการเลื่อนการประกาศผลบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนรายใหม่รุ่นใหม่นะครับทีนี้นะครับถ้าสมมุติว่าเขาประกาศไม่ทันเดือนกุมภาพันธ์ เป็นไปได้นะครับว่าบัตรคนจนรายเก่ายังสามารถใช้ได้ต่อนะครับ ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับอยู่ที่การประกาศผลบัตรคนจนรุ่นใหม่รายใหม่ปี 2566 ประกาศผลรายชื่อผู้ผ่านเกณฑ์ผ่านสิทธิ์นะครับว่าเขาสามารถดำเนินการประกาศทันเดือนกุมภาพันธ์66หรือไม่ถ้าเกิดว่าประกาศทันนะครับเขาก็น่าจะดำเนินการใช้สิทธิ์เริ่มตั้งแต่วันที่1มีนาคม66เป็นต้นไปแต่ถ้าเกิดว่าประกาศไม่ทันอาจจะนะครับย้ำนะครับว่าอาจจะมีในส่วนของการใช้สิทธิ์บัตรคนจนรายเก่าตอนนี้นะครับเขาน่าจะใช้ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะมีการประกาศผลบัตรคนจนรายใหม่ยืนยันตัวตนแล้วก็เปิดใช้สิทธิ์นะครับอาจจะเป็นในลักษณะแบบนี้เพราะฉะนั้นนะครับอันนี้ก็เคลียร์เกี่ยวกับเรื่องของ คำถามบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนซึ่งคุณผู้ชมหลายท่านเนี่ยสอบถามมาก็กำลังงงๆอยู่เพราะว่ามันมีการ ประกาศเลื่อนนะครับประกาศเลื่อนจากรัฐก็คือเลื่อนการประกาศผลรายชื่อบัตรคนจนรายใหม่ทำให้พี่น้องผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับค่อนข้างที่จะกำลังสับสนแล้วก็งงว่าแล้วบัตรคนจนรายเก่าต้องคืนตอนไหนนะครับแล้ว ใช้สิทธิ์เดือนกุมภาพันธ์หมดเลยไหมแล้วจะประกาศผลแล้วก็ใช้สิทธิ์บัตรคนจนบัตร รุ่นใหม่รายใหม่เนี่ยเมื่อไหร่นะครับอันนี้ก็ขอชี้แจงโดยรวมแบบนี้เลยนะครับจะได้เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับการประกาศผลบัตรคนจนรายใหม่แล้วก็รีบยืนยันตัวตนแล้วก็เปิดใช้สิทธิ์นะครับเขาสามารถดำเนินการได้เมื่อไหร่บัตรคนจนรายเก่าก็น่าจะมีในส่วนของการปิดใช้งานหมดอายุไปแล้วก็ดำเนินการเปิดสิทธิ์ใหม่นั่นเองครับ นี่คือข้อมูลข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนครับสำหรับเนื้อหาข่าวสารนี้ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้แล้วท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารบัตรสวัสดิการแห่งรัฐบัตรคนจนสวัสดีครับ